สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Rung Tips ค่ะ วันนี้ Rung Tips ก็จะมาทำอาหารง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Rung Tips จะทำพาสต้าครีมหอยลายกุ้งค่ะ เป็นอาหารทางยุโรปนะคะ แต่ก็ส่วนผสมไม่เยอะค่ะ แล้วก็วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาต้มเส้นพาสต้ากันก่อนนะคะ ในการต้มเส้นพาสต้านี่เราจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปในน้ำด้วยนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเนี่ยเพื่อไม่ให้เส้นพาสต้าติดกันนะคะ เวลาที่เส้นพาสต้าสุกค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นพาสต้าลงต้มค่ะ ต้มเส้นพาสต้านาน 15-20 นาทีนะคะ ตอนนี้เส้นพาสต้าก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ตักออกแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงในกระทะเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ จะใช้สับก็ได้นะคะ เจียวกระเทียมกับน้ำมันมะกอกนะคะ พอกระเทียมเหลืองเราก็ใส่กุ้งกับหอยลายลงผัดค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ พริกไทยเล็กน้อยค่ะ ใบแมงลักแห้งค่ะ ชิลลีเฟลกนะคะ ใส่นิดหน่อยค่ะ ประมาณ1/4 ช้อนชานะคะ ถ้ามีปัญหาในการที่เปิดขวดยากนะคะ อุปกรณ์ชนิดนี้สามารถช่วยให้การเปิดขวดเป็นเรื่องง่ายค่ะ นะคะ ใส่ซอสพาสต้านะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมเข้ากันค่ะ พอกุ้งกับหอยลายสุกนะคะ เราก็เอาออกพักไปก่อนค่ะ ใส่นมลงไปนะคะ 1 ถ้วยครึ่งค่ะ แล้วก็ผสมแป้งกับนมให้ละลายเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ ใส่ใบผักโขมลงไปนะคะ ถ้ามีใบผักโขมสดก็ใส่ใบผักโขมสดได้ค่ะ อันนี้ Rung Tips ใช้ใบผักโขมแช่แข็งค่ะ พอน้ำครีมเดือดนะคะ เราก็ใส่เส้นพาสต้าลงค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำกุ้งกับหอยลายที่เราผัดนะคะ นำมาใส่ในน้ำครีมของเรานะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ พาสต้าครีมหอยลายกุ้งก็สุกแล้วนะคะ ตอนนี้พาสต้าครีมหอยลายกุ้งก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ